ครับ สวัสดีครับ ร้านนรินทร์การยางนะครับผมวันนี้ลูกค้ารถเชฟโคโลราโดนะครับมาเปลี่ยนเป็นฟอร์ดตัว Wildtrak ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม มาดูครับความหล่อ ยางกู๊ดเยียร์ไทยแลนด์นะครับ ปี 22 นะครับผมเดี๋ยวดูหน้ายางนะครับ เส้นสีชัดแจ๋วนะครับผมครับ ในราคาทั้งชุดนะครับ 22,000 บาทครับผม พร้อมใส่ถ่วงให้เรียบร้อยเปลี่ยนน็อตแท้ให้ใหม่ด้วยนะครับ มาดูความหล่อกันนะครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรสอบถามได้นะครับ 0650475656 ร้านนรินทร์การยางครับ ร้านอยู่ถนนเลียบคลอง3นะครับอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ เยื้องๆกับโรงเรียนสารสาสน์คลองหลวงนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ทักมาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ